สวัสดีค่ะ พวกเรากลุ่มคิดไม่ออก ขอตังค์หน่อย
กูไม่มี
กูจะเอา
ก็กูไม่ให้อ่ะ มึงตบกูเหรอ มึงจะเลิกไหมฮะ
ไม่เลิก
แล้วมันดียังไงแล้วมึงกินทำไม
เออเอาไปเอาไปเถอะ
แล้วทำไมมึงต้องกินฮะ
อยากกินนะ
แม่ยา
เออ
กูบอกแล้วใช่ไหมว่าไม่ให้มึงกินอ่ะ
อยากกินอ่ะ
ถ้ามึงกินมึงไปกินนอกบ้านมึงไม่ต้องเข้าบ้าน
เออเดี๋ยวกูกินนอกบ้าน
แม่ไปเข้าบ้านแม่เข้าบ้าน
เออ
พ่อรู้ พ่อรู้ แล้วพ่อเข้าบ้าน ตายตาย
เฮ้ยมีแก้วเลยอ่ะ
กระโดดเลย
ไม่มีแก้วอ่ะเอาแก้วมาดิ เอาแก้วมาดิมิว
แก้วมันไม่ได้
เอาแก้วมา
เมียชื่อวะ เอ้ยอยู่ไหนวะ เอากับแก้มมาดิ เร็วเร็ว อย่าให้กูโมโหนะเอามา
เฮ้ยไหนกับแก้วมา
ตามมันดิ เอาแก้วมาดิ
นี่มันอะไร ใครใช้ให้มากินในบ้าน
กูจะกินเหล้า
ถ้ามึงอยากกินมึงไปกินข้างนอก
บ้ากูไปกินข้างนอกกันแบบ
ไป
บ้าไปกินข้างนอกกัน
มึงทะเลาะกันได้
กูจะกินน่ะมึงเอากับแก้มมาให้กูเดี๋ยวกูไปกินข้างนอก
ก็กูจะให้มากินในบ้านนี่มันบ้านกู จะกินมึงไปกินข้างนอก ไป
ไม่เอาเอากับแก้มมาให้กู
บอกให้มึงกินข้างไปกินข้างนอก ไป
กูจะกินมัน
ไปกินข้างนอก
กูจะกินข้างนอก
พวกมึงด้วยไป โอ้ยน่ากลัวไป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 
กูไปไปไป กูจะกิน
กูบอกให้มึงไป
กูจะกิน
ไป
กูจะกิน กูจะกิน กูจะกิน
ไปลูก กูบอกให้มึงไป
กิน กินมา
หากเหนื่อยนัก ขอจงหยุดพักเสียก่อน อย่าใจร้อน รีบไปเดี๋ยวไม่เข้าที หยุดเรื่องรักที่ทรมาน เรื่องงานเรื่องเงินก็ดี พักสักที เดี๋ยวค่อยไป อย่าไปคิด เรื่องเดิมให้มันปวดใจ ซ่อนเอาไว้ ไม่ให้ใครเห็นความพ่ายแพ้ เก็บให้ลึกลงข้างใน หัวใจ ที่อ่อนแอเหลือเพียงแค่ รอยยิ้มของนักสู้ ฉันก็เคยเสียใจไม่น้อยกว่าเธอ ฉันก็เจอ เรื่องราวร้ายๆเข้ามา แต่ทุกทุกทีฉันก็ทำให้เป็นเหมือนกับว่าแข็งแรงกว่า ไม่ยอมพ่ายแพ้มัน
อืม อืม
เฮ้ยกินเอง ชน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 อ่ะชน
อืม มึงเทมาฝาไม่เปิดเลย อืม อืม ไอ้จิ๊ก อี
อ๋อ พอกินข้าวเร็ว
ไม่กิน
กินหอย จะกินไม่กิน
ไม่กิน
ไม่กินก็ต้องกิน
ไม่กิน
จะกินไม่กิน
ไม่กินจะกินเหล้า
ไม่เอา
ไม่กิน
พอแล้วอาปากเดี๋ยวป้อนเลย
ไม่กิน
อาปาก
ไม่กินไม่กินหอย
จะกินไหม
อย่ากินข้าว
กินไข่ก็ได้ปะ
ไม่กิน
กิน
ไม่กิน ไม่กิน ไม่กิน
จะกินไม่กินพอ
ไม่กิน
ไอ้ต้นนั่นน่ะ
ไม่กิน
กินหอยนี่เร็ว
ไม่กิน
ต้องกิน
ไม่กิน
ไม่กินตายอะ
เออ
ตายเลยนะ
อืม
ตายไปอยู่กับใคร
ตายกับผี ตีกูไหม ห้องเนี่ย
กินหอยเร็วๆมันร้อนๆอยู่เนี่ย
กิน เออมากินตอนเย็นๆ
นะคะไม่เฟซ ให้เห็นหน้ามันด้วยเห็นหน้ามัน นอนนะ เห็นดิ อร่อยแล้ว อืม เอามือก็ นอน นอนให้กิน แล้วอ่ะ ใช่เลยนะ
แบมือขอทานเพราะเร่พเนจรแหล่งที่คนพลุกพล่านร่างกายซูบโทรมผิวตัวดำกร้านตัวสั่นสะท้าน เพราะพิษสุราเรื้อรัง เรื่องรังยังอยู่ แต่เป็นอากาศ
อะไร
เอาตังสู่ฟ้า
แต่ว่าอะไรมันคนก็รู้จัก
ข้าวให้คนกิน
ทำไม่เก่ง
หนี้สินล้นตัวเพราะมัวแต่ทำนาไม่เคยเรียนรู้วิชา
พอแล้ว
มาก็หลุดลอย